ายเรานะฮะฉากแดงเนี่ยคือเป็นพิมพ์ใหญ่นะจะสังเกตดูว่า
ครับ ครับ ครับผม
ลักษณะเนี่ยของ
ครับ
ข้อแตกต่างเนี่ยนะฮะของบัว
ครับผม อ่า
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับมาเรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะสะสมนะครับ พบกับผมนายทีครับ
ครับผมมดเก้าเทวาครับ
ครับพจน์วันนี้ เรามาคุยกันถึงเรื่องพระหลวงปู่ศุข
ครับ
นะครับก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องพระหลวงปู่ศุขใครที่ยังไม่มีตำรานะครับหลวงปู่ศุขนะครับ พจน์เขียนเองนะครับโอ้ใช้เวลานานหลายปีนะนี่เล่มที่สอง
อันนั้นเล่มสองครับ
ครับยังมีจำหน่ายอยู่ไหมครับ
เหลือไม่เยอะแล้วครับพี่
ครับผมก็ใครสนใจก็เดี๋ยว จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ
ครับ
นะครับตรงนี้ก็เหมือน ตัวนี้จะมีรายละเอียดนะครับค่อนข้าง ชัดเจนนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมครับเห็นไหมครับกล้อง เดี๋ยวนะครับ ฟัง เห็นไหมครับนะครับเนี่ยครับก็คุ้มค่านะครับ แล้วก็มีรายละเอียดบ่งบอกหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
นะครับ ก็ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นอกจากหนังสือแล้วใครมีหนังสืออยู่นะครับเปิดตำรากันนะครับถ้าก็เราทำใน YouTube เราก็จะมา ขยายรายละเอียดนะครับในส่วนที่หนังสือ
ครับ
ไม่ได้เอ่ยถึง
ครับ
นะหรือว่าเอ่ยถึงแล้วเราอยากจะขยายความมากขึ้นนะครับ
ครับ
วันนี้เรามาเจาะ เริ่มมาเจาะลึกถึงเรื่องของพระในแบบพิมพ์ต่างๆนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องพระพิมพ์อะไรครับ
วันนี้เอามาก็คือเป็นหมวดพิมพ์ที่ได้รับความนิยมอีกหมวดพิมพ์หนึ่งนะครับก็คือเป็นพิมพ์ข้างยัน
ครับผม ครับผม ครับผม
นะฮะข้างยันก็คือจะ <coughs> วันนี้ผมเอามาเทียบให้ดูนะฮะระหว่างพิมพ์ใหญ่
ครับ ครับ
กับข้างยันพิมพ์เล็ก
ครับเดี๋ยว ก็ข้างยันพิมพ์ใหญ่พด คอแห้งจิบน้ำหน่อยไหม
ได้ไม่บรรยายได้เลยครับบรรยายได้เลยครับ
โอเคนะครับก็พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ
ครับข้อแตกต่าง
ก็ แตกต่างกันยังไงครับ
ข้อแตกต่างก็คือ
เดี๋ยวก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมได้ดูจออยู่นะครับ ฉากสีแดงของเราเนี่ย
ครับ
เป็นพิมพ์อะไรครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับแล้วฉากสีเขียว
เป็นพิมพ์เล็ก
เป็นพิมพ์เล็กนะครับตอนนี้ผมเอามาเทียบให้เพื่อที่อธิบายให้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
นะครับให้คุณผู้ชมได้มองเห็นมากขึ้น นะครับตอนนี้พจน์อธิบายเรื่องของพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
ครับ
นะครับอธิบาย ให้คุณผู้ชม
คือทางซ้ายเรานะฮะฉากแดงเนี่ยคือเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะจะสังเกตดูว่า
ครับ ครับ ครับผม
ลักษณะเนี่ยของ
ครับ
ข้อแตกต่างเนี่ยนะฮะของบัว
ครับผม อ่าฮะ
เห็นไหมฮะจะเห็นได้ชัดเลย
อ่าครับผม
ระหว่างบัวพิมพ์ใหญ่กับบัวพิมพ์เล็ก
ครับผม
นะฮะบัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีกลีบบัวเนี่ยเยอะกว่า
ครับ
นะฮะพิมพ์เล็กเนี่ยกลีบบัวจะน้อยกว่า
ครับผม
นะฮะแล้วก็ในส่วนของบัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีในพระที่สวยๆเนี่ยจะ มีจุดอยู่ภายในบัว
อืมครับผม
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ช่างเขาแกะแม่พิมพ์เพื่อความสวยงาม
ครับ ครับผม
นะฮะ
ก็ค่อยๆสังเกตกันไปนะครับวันนี้เรามาเจาะลึกถึงเรื่องของพิมพ์นะครับว่าพิมพ์แตกต่างกันยังไงนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ครับผมวันนี้พูดถึงเรื่องของพิมพ์ใหญ่นอกจากเรื่องของ มีจุดแล้วไปยังไงต่อครับ
ฮะแล้วก็ลักษณะยัน
ครับผม
นะฮะข้างๆขององค์พระ
ครับ
นะฮะยันข้างๆขององค์พระเนี่ยก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น มะอะอุ
ครับผม
นะฮะ ในหมวดพิมพ์ใหญ่
ครับผม
ซ้ายองค์พระขวามือเรา
ครับผม
นะฮะ ส่วนพิมพ์เล็กเนี่ยลักษณะยันเนี่ยเขาจะไม่ชัด
ครับ ครับผม
เหมือนพิมพ์ใหญ่จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ช่างเนี่ยคนแกะแม่พิมพ์คือช่างคนเดียวกัน
ครับ ครับผม
แต่เขาแกะเนี่ยให้มีข้อต่างกัน
อืมครับผม
นะฮะข้อต่างกัน
ครับผม
ช่างที่ทำเนี่ยคนการถ้าพี่จอมสังเกตดูขาการวางขาของพระพิมพ์ใหญ่กับพระพิมพ์เล็กเนี่ยลักษณะการวางเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าแกะบัวให้ต่างกัน นะฮะ
อืม
การใส่ลักษณะยันวางตำแหน่งยันต่างกัน
ครับ ก็ถ้าดู ไปถึงเรื่องของฝีมือเชิงช่างนะครับก็ถ้าดูที่ตัว ส่วนของแขน
ฮะ
ก็จะไปเหมือนกับบางพิมพ์ในหมวดพิมพ์อื่นนะครับ
ใช่ใช่ ฮะ
นะครับ
เห็นไหมหน้าอกพระพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะลักษณะจะล่ำกว่าพระพิมพ์เล็ก
ครับ ใช่ครับ
องค์พระของพระพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะล่ำกว่า
ครับผม
ในหมวดของพระพิมพ์เล็กแต่เรียนอย่างนี้
ครับ
พิมพ์ใหญ่เนี่ยเจอพบเจอมากกว่าพระพิมพ์เล็ก
ครับผม
ผมเรียนอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยพระพิมพ์เล็กเนี่ยเป็นพระที่หาเนี่ยเจอได้น้อยมาก
ครับผม
นะฮะเราเจอพิมพ์ใหญ่5องค์เราอาจจะเจอพิมพ์เล็กแค่องค์เดียว
ครับผม
นะครับ
ในส่วนอื่นๆเรื่องของ สีเมื่อกี้ผมเห็นสีอยู่
ครับ
โลหะนี้ต่างกันไหม
เป็น ตะกั่ว
ครับ
พระคือพระในหมวดพิมพ์นี้เนี่ยจะออกเป็นแก่ตะกั่ว
อ่าฮะครับผม
แก่เป็น ออกเป็นดูลักษณะจะดูเหมือนกับตะกั่วนม
ครับผม
นะฮะแต่มันเราจะพบเจออีก ในบางองค์
ครับผม
ที่เป็นพระออกเป็นชินก็มีแต่ว่าจะน้อย
ครับผม น้อยกว่าใช่ไหมครับครับผม
จะน้อย จะน้อย
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเจอก็คือ10องค์เนี่ยจะเจอที่เป็นตะกั่วนมเนี่ยประมาณ8องค์
ครับผม
สัดส่วนนะฮะนี่ผมเทียบสัดส่วนแล้วก็ที่เป็นตะกั่วชินเนี่ยประมาณ2องค์
ครับเมื่อกี้ผมนอกเรื่องไปนิดเรากลับมาเรื่องพิมพ์กันต่อ
ครับ
<laughs> นะครับพิมพ์นี่ยังไงต่อครับมีในส่วนที่เรามีจุดสังเกตอะไรอีกไหมครับ
นะก็คือที่ผมเรียนมาแล้วว่าบัวนะฮะพิมพ์ใหญ่ต่างพิมพ์เล็ก
ที่เทียบกัน ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ลักษณะขององค์พระนะฮะหน้าอก
แล้วก็เรื่องของครับ
พิมพ์ใหญ่จะใหญ่กว่าพิมพ์เล็ก
ครับผม
คือเวลาเรามาวางคู่กันเนี่ยเราจะเห็นข้อแตกต่าง
ครับ
คือในสมัยนักเล่นรุ่นก่อนเนี่ยจะไม่ได้บ่งชี้หรือแยกพิมพ์ในเหมือนในปัจจุบัน
ครับ ครับผม
นะฮะคือผมมาทำเนี่ยก็คืออยากให้เห็นว่ามันมีในหมวดพิมพ์เดียวกันเนี่ยมันยังมีอีกแยกออกไป
ครับคือเรามาในเชิงการเรียนรู้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของ
นะฮะ ครับ
รายละเอียดของแม่พิมพ์ต่างๆเราก็แยกให้ออกแยกดูให้
ฮะแต่ถามว่าระหว่างพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กราคามีผลไหมข้อ
ครับกำลังจะถามต่อเลย
ไม่ได้มีข้อแตกต่างกันผมเรียนอย่างนี้ระหว่าง
<laughs> ครับ ครับผม
ในพระที่สวยๆพิมพ์เล็กก็ไม่ได้ว่า
ครับ
ราคาจะถูกกว่าพระพิมพ์ใหญ่ซะมาก
ครับผม
นะฮะราคาก็จะใกล้เคียงกันพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแต่ในวันนี้เราอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านหรือแฟนรายการเราได้เรียนรู้ว่า ในหมวดพิมพ์ข้างยันเนี่ย มีข้างยันลักษณะแบบไหนบ้าง
ครับผมเพื่อที่
แบ่งเป็นจำแนกเป็นลักษณะยังไง
ครับผมแล้วลักษณะซุ้มก็เหมือนจะต่างๆกันหน่อย
นะฮะ ก็จะมีข้อต่างกันนิดหน่อยผมถึงเรียนว่าเป็นช่างคนที่แกะพิมพ์ช่างเดียวกัน
ๆครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าเวลาแกะขึ้นสมมุติว่าแกะแม่พิมพ์ไปแล้วเนี่ยในพิมพ์หนึ่งนะฮะพอช่างเนี่ยมาแกะแม่พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งเขาก็แกะให้มีข้อต่างแต่ลักษณะในการวางแขนขององค์พระ
ครับ ครับ ครับ
หรือการวางขาขององค์พระแม้กระทั่งบัว
ครับผม
จะคล้ายคลึงกัน
ครับผม แล้วก็ขนาดองค์พระครับ
ครับ ขนาดองค์พระใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่าง
ฮะ ใกล้เคียงกันแต่พิมพ์ใหญ่เนี่ยช่างเขาจะแกะได้สวย
อ่าฮะ
นะครับแต่ส่วนในพิมพ์เล็กเนี่ยพบเจอน้อยเข้าใจว่าสัดส่วนในการเทเนี่ยพระพิมพ์เล็กเทน้อยกว่าพระพิมพ์ใหญ่
ครับผม อืม เทน้อยกว่าครับผม
ครับ
นะครับก็
และพระพิมพ์นี้อีกเสริมอีกนิดนึงโดยมากเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะหนา
ครับ
จะไม่บาง
ถ้าดูจากพิมพ์เล็กนะครับดูข้างล่างนะครับรอย
ครับ
ที่เป็นตารางเห็นไหมครับคล้ายๆกับ
ฮะ
ส้มเสี้ยวเหมือนกันนะ
อ่า
ฮะครับตลาดนะครับก็เป็นเกล็ดเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ
พวกเพราะว่าช่างเนี่ยบางทีเนี่ยได้ทำ ไม่ได้ทำพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับก็ไป
ใช่ฮะ ช่างคนเดียวก็ไปแกะพิมพ์อื่นอีก
ใช่ครับ
นะฮะ
นะครับเพราะหลวงปู่ศุขมีค่อนข้างพิมพ์ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ฮะเขาถึงผมถึงเรียนว่าเป็นศิลปะทางเชิงช่างของช่างนั้นๆนะฮะพอมีวาระหนึ่งก็แกะพิมพ์หนึ่งพอมีวาระหน้าก็แกะอีกพิมพ์หนึ่ง
ครับผม ครับผม
หรือ พอมีวาระหน้านำแม่พิมพ์เดิมมาปรับแล้วก็เอามาแก้ใช้ในวาระต่อไป
ครับผม
นะครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของพิมพ์
ครับ
แล้วส่วนอื่นๆที่พจน์อยากให้ดูมีอะไรอีกไหมครับเรื่องของพิมพ์นี้ที่แตกต่างกันผมสรุปคร่าวๆเรื่องของฐานเรื่องความชัดเจนของยัน
ครับ
นะครับพิมพ์ใหญ่จะชัดเจนกว่าพิมพ์เล็ก
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของบัว ก็จะชัดเจนกว่าแล้วก็ถ้าองค์สวยๆก็จะมีจุดนะครับใน
ใช่ใช่ฮะ
ตรงกลาง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนอย่างนี้
ครับ
ถ้ามาวางเทียบกันลักษณะแบบนี้
ครับ
จะเห็น
ชัดเจน
เลยว่าชัดเจน
ครับ
ระหว่างข้อแตกต่างระหว่างพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
ครับผม
นะเราเพราะว่าพิมพ์เนี่ยจะคล้ายกันแต่ว่าจะมีข้อแตกต่างในลักษณะการ ในลักษณะของบัวกับองค์พระแล้วก็ยันที่เขียนบริเวณด้านซ้ายด้านขวาขององค์พระจะต่างกันพิมพ์เล็กเนี่ยจะเขียน
ครับ
สั้นกว่าพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะฮะพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเขียนลักษณะเต็มกว่าพิมพ์เล็ก
โอ้
ในการวางยัน
ครับผมนะครับก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่
ฮะ ส่วนวิธีดูเนี่ยเราได้ถ่ายไปแล้ว
นะ ครับ
นะฮะลองไปย้อนดูว่าวิธีดูเนี่ยวิธีดูยังไง
ครับ
คือในเทปนี้เนี่ยเราเอาลักษณะ การจำแนกแม่พิมพ์
ครับ
นะระหว่างพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเอามาแยกให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ครับ
ได้เรียนรู้
ครับผม
ลึกยิ่งขึ้นนะในการแบ่งพิมพ์
นะครับ ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอก็ไม่ต้องสับสนนะครับวันนี้เราสอนเรื่องของ
ครับ
การดูพระพิมพ์นี้ไปแล้วนะครับวันนี้เรามาเพิ่มเติมให้ในส่วนของเรื่องของแยกพิมพ์พระ
ครับ ฮะ การจำแนกพิมพ์พระ
นะครับ แล้วถ้าเพิ่งเปิดมาแล้ว ยังไม่เคยสนใจที่อยากจะกดฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น
ครับ
คลิปเสริมความรู้นะครับ
ค่ะ
นะ
คลิปการจำแนกพิมพ์
ครับผม
นะฮะ
นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ ก็เราสองคนมา เดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ
ได้ครับ
นะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ